สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาคำนวณราคาที่ดินนะคะ คำว่าราคาที่ดินสำหรับเราที่เป็นผู้ประกอบการหรือผู้นักพัฒนานะคะ มันจะไม่จบแค่คำว่าราคาที่ดินที่เราซื้อมานะคะ คำว่าราคาที่ดินของเราในที่นี้มันจะรวมค่าพัฒนาด้วยนะคะ มันจะมีค่าราคาที่ดิน ค่าถมที่ ถนนต้องได้ทำไหม กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่ แล้วก็ค่า ขยายเขตน้ำ ขยายเขตไฟ ท่อน้ำทิ้งมีไหม เราต้องทำหรือเปล่านะคะ ทีเนี้ยถ้าเราได้ทำอันไหนเราก็คำนวณราคาตรงนั้นลงไป เสร็จปุ๊บ รวมทั้งหมดเลยค่ะทีเนี้ยรวมทั้งหมดมีราคาที่ดิน ค่าถมที่ ขยายเขตน้ำ ขยายเขตไฟ ท่อน้ำทิ้ง ถนน รวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอ่ะ มาบวกกันมันก็จะเท่ากับราคาที่ดินค่ะ จะยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ซื้อที่ดินมาขนาด สอง ไร่นะคะ ราคา สองล้านสามแสนบาท ค่าถมดินอยู่ที่ สองแสน บาท ค่าทำถนนหน้ากว้าง แปด เมตร ลึก ห้าสิบ เมตร ทั้งหมดอยู่ที่ราคา สองแสนหกพัน หกหมื่น บาท ค่าถนนกับค่าขยายเขตน้ำเขตไฟท่อน้ำทิ้งเนี่ยมีคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆกลับเข้าไปดูข้างในได้นะคะ ต่อมา ต่อมาค่าขยายเขตน้ำประปานะคะ อันนี้แล้วแต่พื้นที่นะคะ อัน อันนี้ของ ของดิฉันเองน่ะเป็น เป็นเขตพื้นที่ที่อบต.ให้อิสระสามารถทำเองได้เลย ซึ่งบางพื้นที่อบต.อาจจะควบคุมโดยการว่าจ้างทีมเขา จ้างช่างของเขา หรือว่าอะไรจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไป ก็ไปศึกษากันอีกทีนึงเนาะ อันนี้ขออนุญาต พูดถึงเคสของเราก่อนเนาะ ค่าขยายเขตน้ำประปาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้จ่ายเฉพาะค่าแรงกับค่าอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ขยายเขตไฟฟ้า อันนี้แต่ละพื้นที่ก็ราคาไม่เท่ากัน อันนี้ของ ของตัวดิฉันเองอะ ต้นละสี่หมื่น เอ้ย ต้นละ หนึ่งหมื่น บาท เท่ากับ สี่หมื่น บาทค่ะ แล้วต่อมาพื้นที่นี้ที่ดิฉันมาพัฒนาเนี่ยคือพื้น คือยังไม่มีใครเลย คือมา มาก่อนเพื่อนมาพัฒนาทั้งหมดเลย ฉะนั้นท่อน้ำทิ้งก็จะเริ่มทั้งหมดก็จะแพงหน่อย ประมาณเกือบ สองร้อย เมตรนะคะ ท่อน้ำทิ้งเนี่ยดีหน่อย คือ คือปลายท่อจะเป็นคลอง ก็ ก็เรียบร้อยเลยก็ง่ายๆ แต่ว่ามันจะยาวหน่อย ก็ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยจ่ายไปทั้งหมดอ่ะ แสนหนึ่ง แสนสี่พัน อ๋อ ขอโทษทีค่ะ แสนสี่หมื่นบาทค่ะ ค่ะ ทั้งหมดก็รวมอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาท แล้วทีนี้เราทำทั้งหมด เก้า แปลง ก็เอา สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทตั้ง แล้วก็หารด้วย เก้า แปลง ก็จะเท่ากับราคาที่ดินต่อแปลงของเรานะคะ ส่วนใครคนไหนที่มีดอกเบี้ยนะคะ เราก็คำนวณอยู่ที่ว่า โครงการเนี้ยตั้งแต่วันเริ่มต้นจนถึงวันจบโครงการน่ะทั้งหมดน่ะเราคาดว่าดอกเบี้ยของเราจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ก็บวกเข้าไปบวกเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วค่อยหารเก้าแปลงนั่นก็จะเป็นราคาที่ดินที่เรา มีที่เราได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะถ้าเพื่อนๆคำนวณตรงนี้ผิดพลาดเนี่ยก็คือว่า กำไรหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรวนไปหมดพลาดไปหมดแล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลยและสำคัญกว่ากว่า ค่าที่ดินค่าถมที่ขยายเขตน้ำเขตไฟอะไรพวกเนี้ยสำคัญกว่าค่าพัฒนาเนี่ยคือค่าดอกเบี้ยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่ารวมอย่าลืม <laughs> ขอโทษทีค่ะอย่าลืมนะคะว่า ดอกเบี้ยมันขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นต้องคำนวณดีๆคำนวณเสร็จแล้วเอาตัวเลขมาบวกมาบวกแล้วก็หารลงไปก็จะได้ค่าที่ดินค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากค่ะคลิปนี้เท่านี้จ้า